ครับวิธีการลง Driver ลงยังไง นะครับ การลง Driver สายลิ้งค์ PLC นะครับ ตัวนี้จะใช้ชิป ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ ก็ หลังจากที่เรา นะครับ เสียบไปแล้วนะครับ เราดูที่อ่า มาเข้าไปที่อ่า manage นะครับ เข้า manage เสร็จไปดู device manager นะครับ มันจะมีอ่า other device ตัวเนี้ยที่มันจะ กำลังหา driver อยู่ นะครับ เป็น มันไม่เจอ driver นะครับ วิธีการลงก็คือเราเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปแล้วนะครับ สายลิงก์ PLC นะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เราไปที่แผ่นอ่า driver ที่แถมมากับกล่องนะครับ วิธีการลงก็คือเรา เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ ที่เป็น ภาษาจีนนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษเขียนว่า black and yellow and blue นะครับ cable driver นะครับ คลิกเข้าไป นะครับรอสักครู่นะครับ มันจะมีตัว ตัวอ่าที่เป็นตัว Amsa Motion นะครับ ตัวนี้ เราทำการ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็ วางไว้ดัง Desktop นะครับ เมื่อเราวางเสร็จปุ๊บนะครับ เรากด เสร็จ นะครับ มันจะขึ้นลักษณะอย่างนี้ นะครับ เรากด yes นะครับ มันจะใช้ชิป ซี เอช สามสี่หนึ่ง สามสี่ศูนย์ นะครับ เป็น ยู เอส บี serial นะครับ แล้วกดปุ๊บนะครับ รอสักครู่ นะครับ ปุ๊บ อ่า เป็นอันเสร็จนะครับ โอเค กด โค้ดไปได้เลย นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ก็มาดู นะครับว่ามันเจอ หรือยังนะครับ ก็ ยังไม่เจอ นะครับ รอสักครู่นะครับกำลัง install อยู่ นะครับ ตัวนี้สายลิงก์ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ขอ install ใหม่อีกรอบหนึ่ง ครับ ปิดนะครับ อืม ยังไม่ขึ้นอีก เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า ลองเสียบสายเข้าไปใหม่นะครับ ถอดถอดแล้วเสียบ ไปใหม่นะครับ ก็จะขึ้นแล้วนะครับเป็น ยู เอส บี Serial ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ อยู่คอมสาม นะครับ ตัว อ่า Base System ตัวนี้ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะครับ ขออภัย นะครับ ก็เป็นอันเสร็จตัวการลง ยู เอส บี Driver นะครับ ที่เป็นชิป ซี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ เวลาเราจะไปใช้กับ โปรแกรม จี เอ็กซ์ Developer หรือว่า จี เอ็กซ์ Work สอง Work สาม นะครับ แล้วก็ เลือก Work สาม มันน่าจะรองรับแต่ น่าเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเป็น Work สอง กับ จี เอ็กซ์ Developer นะครับ เวลาเราเอาไปใช้ก็ไป test ตรง Transfer Setup ได้เลยนะครับ ว่าให้ใช้เป็นคอมสาม นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากร้าน Automation เก้าเก้าเก้า ด้วยนะครับ